บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 มีความเป็นไปได้ว่าจะให้สิทธิพี่น้องประชาชนในวันที่เท่าไหร่ รัฐบาลแจ้งชัดออกมาแล้วถึงประเด็นนี้ รวมไปถึงเฟสที่ 4 คนทั่วไปมาแน่นอน นายกรัฐมนตรีเดินหน้าแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตให้กับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเงื่อนไขเป็นอย่างไรตรวจสอบเช็คสิทธิสถานะรอไว้เลย ไตรมาสที่ 2 เดือนไหนค่ะ จะได้รับการโอนเงิน หลายคนอยากได้เป็นเงินสด แต่จะมาในรูปแบบของเงินดิจิทัลนั่นเองค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหน ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ อีกไม่กี่วันก็จะแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่ 2 กลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะเปิดสินให้ตรวจสอบสถานะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้ว ในวันที่ 22 มกราคม 2568 นี้ และหลายคนนะคะก็แอบน้อยใจเลยว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในส่วนของการลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ จะได้เงินเมื่อไหร่ได้เงินแบบไหน และไม่ใช่กลุ่มอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเฟส 3 จะได้เงินอย่างไรมีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งในส่วนของเฟส 3 ระบบแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม 2568 อันนี้ก็มีการยืนยันจากนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้สำหรับดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 3 เทคโนโลยีจะแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม 2568 ก็จะมีการจ่ายเงิน 10,000 บาทให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ลงทะเบียนเวลาผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็จะมีการพัฒนาระบบในส่วนของเฟสที่ 3 ส่วนการแจกเงินจะแล้วเสร็จในไตรมาสที่ 2 ค่ะคุณผู้ชม และคาดว่าจะดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ได้อย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยว่าสำหรับดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 3 เทคโนโลยีจะแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม 2568 แล้วก็จะมีเงิน 10,000 บาทให้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่อายุ 60 ปีลงมา ให้ใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเพราะว่าเทคโนโลยีต่อไปคือติดต่อกับรัฐบาลแล้วก็ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตทั้งหมดค่ะ อย่างไรก็ตามเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 3 10,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปคาดว่าจะแจกให้เร็วสุดภายในไตรมาสที่ 2 ในปี 2568 และในส่วนของเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 4 มาแน่นอนลุ้นงบประมาณปี 2569 ล่าสุดเป็นการยืนยันเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2568 นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยในงานประชุมสัมมนาแล้วก็มอบนโยบายในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 เป็นครั้งแรกของทางรัฐบาล โดยมีหัวหน้าหน่วยงานราชการทั้งส่วนราชการและก็ภูมิภาคร่วมงานกว่า 1,000 คน ว่าตอนนี้รัฐบาลพร้อมเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มบุคคลทั่วไป และมีการวางรากฐานให้กับพี่น้องประชาชนเข้าสู่ยุคดิจิทัลวอลเล็ตด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เงื่อนไขที่พี่น้องจะต้องตรวจสอบว่าท่านอยู่ในเกณฑ์เฟส 3 ที่จะได้รับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตหรือไม่ 1 ท่านต้องเป็นผู้ที่อยู่ในทะเบียนบ้านมีสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่ 16 ปีถึง 59 ปีบริบูรณ์ ณ วันที่ปิดรับลงทะเบียนด้วย ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เป็นผู้มีรายได้แล้วก็ผ่านการคัดกรองต่างๆ ในเรื่องของเกณฑ์รายได้แล้วก็เกณฑ์เงินฝากด้วยนะคะ ถึงจะได้รับสิทธิ์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 แต่เป็นเงินดิจิทัลนะคะคุณผู้ชม รวมไปถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งต้องมารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยรัฐบาลโดยทางกระทรวงการคลังน่ะเขาจะเปิดสิทธิ์ให้กลุ่มนี้ลงทะเบียนเมื่อไหร่อย่างไรแบบไหน และจะมาในรูปแบบของเงินดิจิทัลเหมือนกันกับเฟส 3 กลุ่มบุคคลทั่วไปที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐหรือไม่ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามแล้วก็น่าคิดอีกหนึ่งเรื่อง เพราะว่าหลายคนรอคอยทั่วประเทศนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ